งสิ เงินหาพี่เพลงหน่อย นั่น
มันเกือบตัวใหญ่เท่าลำโขง
เนื้อเกิดตัวอย่าเท่าลำโขงนะ
พ่อ
อันนี้ก็สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ
แล้วก็หมาหมา
หมาหมาอ่ะอันนี้ก็คือ ควายตัวผู้ตัวเมีย
ไม่ได้
ถุงเงินอ๋อถุงทอง
ไว้
อ่ะตอนนี้คุณพ่อกำลังเอา เจ้า บิ๊กเบิ้ม <laughs> ลำเพลินเข้าคอก แล้วก็เด็กๆกำลังเดินตาม เด็กๆตามด้วยถุงทองถุงเงินลำโขง ลำแพน
เอา
มีบุญ
ในตัวเล็กจ้ะ
อันนี้แล้วก็เจ้าคุณแม่ถุงทองค่ะ ยายหมูอ้วนจอมขวัญ
มัน มัน มันเตรียมแต่ไปหาลูกมัน แม่ทำไมบุญมีไม่อาบน้ำ
บุญมีไม่ยอมอาบน้ำเลยบุญมีนะ
มามา นี่
อันนี้ชื่ออะไรคะ
หมูหยอก
<laughs> หมูยอ
และดูตรงคอ
หมูยอของพี่เพลงพินค่ะ
และดูตรงคอฮัลโหล